โรงเรียนวัดยางสุทธาราม เรื่องการแกลลอปหรือม้าย่อง การฮ็อปหรือการกระโดดเขย่งขาข้างเดียว การสคิป
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ คุณครูได้สอนการเคลื่อนที่นะครับ บางอย่างไปแล้ว อย่างเช่นการสไลด์นะครับ การวิ่งเก็บเส้นนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมีทักษะการเคลื่อนที่พื้นฐานนะครับ มาเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะครับ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ
การแกลลอปหรือม้าย่อง การทำแกลลอปเป็นการผสมผสานระหว่างทักษะการเดินกับทักษะการลีปหรือการกระโดดก้าวแบบกวางครับ ขานำยกขึ้น เข่างอ และก้าวไปข้างหน้าเพื่อรับน้ำหนัก เท้าหลังลากตามเพื่อแทนที่ตำแหน่งเดิมของเท้าหน้าอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกับเท้าหน้าขยับออก การเคลื่อนไหวของขามีจังหวะเช่นเดียวกับการทำสไลด์ การแกลลอปก็คือการทำสไลด์ไปในทิศทางด้านหน้านั่นเองครับ การแกลลอปมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ ปลายเท้าชี้ไปข้างหน้าในทิศที่จะเคลื่อนที่ไป เข่างอเล็กน้อย รับน้ำหนักลงที่ฝ่าเท้าด้านหน้า ใช้ขาซ้ายหรือว่าขาขวาเป็นขานำ ขณะเคลื่อนไหวใช้แขนในการรักษาสมดุล ศีรษะและลำตัวนิ่ง สายตามองตรงไปข้างหน้า เคลื่อนไหวร่างกายเป็นจังหวะ ผ่อนคลายไม่เกร็ง การฮ็อปหรือการกระโดดเขย่งขาข้างเดียว การฮ็อปเป็นการออกแรงถีบขาข้างเดียวอย่างรวดเร็ว เคลื่อนที่ไปในทิศทางต่างๆ และลงสู่พื้นด้วยขาข้างเดียวกัน การฮ็อปอาศัยการส่งแรงจากการแกว่งแขนและกระตุกเข่าเพื่อให้ลอยสูงขึ้นและนานขึ้น ซึ่งจะพบเห็นได้ในการเล่นกีฬาทั่วไปครับ การฮ็อปมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ ย่อขาข้างที่ยืนรับน้ำหนักลงเล็กน้อย เมื่อออกแรงถีบขาจะเหยียดตรง ออกแรงส่งตัวและลงสู่พื้นด้วยฝ่าเท้าด้านหน้า ขณะเคลื่อนไหวแกว่งขาอีกข้างหนึ่งเพื่อรักษาสมดุล แขนงอและแกว่งเพื่อช่วยในการออกแรงส่งตัว ศีรษะและลำตัวนิ่ง สายตามองตรงไปข้างหน้า สามารถแสดงทักษะการฮ็อปได้ทั้งขาซ้ายและขาขวา การสคิป การสคิปเป็นการผสมผสานระหว่างการก้าวและการฮ็อปโดยเคลื่อนไหวก้าวเท้าสลับก้าวไปมา การสคิปมีเกณฑ์ทักษะดังนี้ครับ ปฏิบัติการด้วยการใช้บริเวณฝ่าเท้าด้านหน้าส่งแรง ขณะเคลื่อนไหวแกว่งแขนตรงข้ามกับขาที่ก้าวเพื่อรักษาสมดุล ศีรษะและลำตัวนิ่ง สายตามองตรงไปข้างหน้า เคลื่อนไหวร่างกายเป็นจังหวะผ่อนคลายไม่เกร็ง
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาดูคลิปไปแล้วนะครับนักเรียนเข้าใจไหมครับถ้านักเรียนเข้าใจแล้วอย่าลืมไปฝึกนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย